สวัสดีค่ะ Health Connect ค่ะ วันนี้ดูภารกิจของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสค่ะ กับงานความปลอดภัยทางถนนค่ะ สสสก็มีการระดมหลายๆหน่วยงานนะคะ มาให้ความรู้มาคุยกันนะคะ เพราะว่าเป็นทศวรรษใหม่วิถีใหม่ขับขี่ปลอดภัยระดับชาติ ก็คือเอาความรู้ที่ได้จากภายในงาน เรื่องการลดอุบัติเหตุเนี่ยค่ะ มาพูดคุยกัน มาแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็จะมีการต่อยอดในภายหลังค่ะ อุบัติเหตุทางถนนเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขอย่างต่อเนื่อง สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส กระทรวงมหาดไทย ศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนน มูลนิธินโยบายถนนปลอดภัย กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน และภาคีเครือข่าย จัดงานแถลงข่าวเรื่องความปลอดภัยทางถนนครั้งที่ สิบห้า ในหัวข้อทศวรรษใหม่วิถีใหม่ขับขี่ปลอดภัยระดับชาติ
ในการนี้เองก็เป้าหมายก็คือต้องการที่จะระดมความเห็นระดมแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับในการที่จะนำไปสู่การขับเคลื่อนเรื่องความปลอดภัยทางถนน แล้วก็นำไปสู่เป้าหมายที่การมุ่งที่จะลดการสูญเสียชีวิตบนท้องถนนลงให้ได้ เพราะฉะนั้นการที่จะได้ทำให้เป้าหมายนี้บรรลุ ตามที่ตั้งไว้ได้เนี่ยต้องได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย เพราะว่า ถนน ในประเทศไทยเนี่ยครับ หกแสนกว่ากิโลเมตรนะครับที่อยู่ในความดูแลขององค์กรปกครองท้องถิ่น เพราะฉะนั้นก็คิดว่าท้องถิ่นเองก็มีบทบาทสำคัญในการที่จะดูแลเรื่องความปลอดภัยทางถนน จึงถือโอกาสนี้เชิญชวนภาคีเครือข่าย ศูนย์ความปลอดภัยทางถนนขององค์กรปกครองท้องถิ่นได้เข้าร่วมในการประชุมสัมมนาครั้งนี้นะครับ
การสำรวจความคิดเห็นเรื่องปัญหาอุบัติเหตุทางถนน พบว่าคนไทยในปัจจุบันรู้สึกไม่ปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน โดยเห็นว่าคนไทยขาดการเคารพในกฎจราจร และต้องการให้บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง จึงนำระบบ Safe System Approach ระบบที่ให้อภัยต่อความผิดของมนุษย์ เพราะเชื่อว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้แต่ต้องไม่สูญเสีย มาเป็นแนวทางในการแก้ไข
เรื่องของความปลอดภัยถนนเนี่ยใกล้ตัวนะครับ ผมคิดว่าเป็นสาเหตุการตายเบอร์ต้นๆของคนไทย ตอนนี้ในเป้าที่ท้าทายของเราเนี่ย ที่จะลดการตาย ให้ได้ สิบสอง ต่อแสนในปี สามสิบ เนี่ยนะครับ ตรงความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรการที่เกิดแล้วอาจจะผ่อนคลายลง การเรียนการผู้คนเองก็เริ่มมีวิถีปฏิบัติใหม่ๆในการสังคมก็ดีการสัญจรก็ดี จะกระทบอะไรบ้างนะครับ นอกจากสสเองเนี่ยกองทุนความปลอดภัยทางถนน แล้วก็ตัวแทนราชการต่างๆได้ร่วมกัน แล้วก็สถาบันวิชาการจำนวนมากเลยครับ ร่วมกันจัดขึ้นต่อเนื่องมานะครับ แล้วก็ แต่ละครั้งเนี่ยเราจะมีผู้เข้าร่วมประชุมที่คือคนที่ทำงานตั้งแต่ระดับนโยบายจนถึง ระดับรากหญ้ากันเลยทุกคนมาหาความรู้ใหม่พร้อมๆกับนำบทเรียนที่ตัวเองได้เรียนรู้จากการปฏิบัติหน้างานเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ
ในครั้งนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดและมอบรางวัล Prime Minister Road Safety Awards ส่งเสริมให้กับบุคคลและองค์กรที่ดำเนินงานด้านความปลอดภัยทางถนนของไทย เพราะภาครัฐภาคเอกชนมีเป้าหมายเดียวกัน คือลดการสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนให้ได้ตามแผนแม่บทความปลอดภัยทางถนนฉบับที่ห้า กำหนดให้ลดจำนวนอุบัติเหตุภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยมีจุดสำคัญคือการจัดการอุบัติเหตุในกลุ่มผู้ใช้รถจักรยานยนต์ การจัดการอุบัติเหตุและการเสียชีวิตในกลุ่มวัยรุ่นและเยาวชน การจัดการความเร็ว และการติดตามและการประเมินผล
เรื่องของทศวรรษใหม่ วิถีใหม่ ขับขี่ปลอดภัยต้องมาก่อนนะฮะซึ่งมันมีโจทย์เรื่องความปลอดภัยใหม่ๆ และขณะเดียวกันก็ยังมีโจทย์เก่าที่ยังต้องจัดการอยู่นะฮะ ทุกครัวเรือนเนี่ยฮะมีได้รับผลกระทบจากเรื่องอุบัติเหตุทางถนน ไม่กับตัวเองก็กับเครือญาติกับญาติพี่น้อง ก็อยากเห็นการ เสียงสะท้อนของประชาชนฮะเพราะว่าในเรื่องนี้เราต้องการการมีส่วนร่วม เราต้องการการปรับเปลี่ยนมุมมองว่าให้ให้สังคมมอง มิติใหม่ของเรื่องความปลอดภัยว่า ถ้าถ้าเราพูดถึงที่ผ่านมา คนประมาทขาดจิตสำนึกเราจะพูดอยู่แค่นี้แต่ในมิติใหม่ๆเนี่ยเราเราจะต้องเริ่มมองหาในเรื่องของความปลอดภัยในเชิงการจัดการด้านกายภาพในการจัดการสิ่งแวดล้อมมากขึ้นและเราต้องการการมีส่วนร่วมต้องการการจัดการที่ให้ระบบที่ ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาจัดการเรื่องนี้มากขึ้นก็เชิญชวนประชาชนนะครับเข้ามาร่วมรับฟังร่วมสะท้อนร่วมให้ข้อคิดเห็นเยอะๆ
ผู้สนใจเข้าร่วมการสัมมนาวิชาการระดับชาติเรื่องความปลอดภัยทางถนนครั้งที่ สิบห้า เดินทางไปร่วมงานได้ค่ะที่ศูนย์ประชุมวายุภักษ์ โรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทรา ศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะ หรือประชุมออนไลน์ได้ค่ะ ทาง คิว อาร์ Code ลงทะเบียนเข้าร่วมงานในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เป็นการระดมความคิดเห็นที่มาช่วยกันปรับเปลี่ยนมุมมองเพื่อช่วยกันหาทางออกนะคะ เป้าหมายก็คืออยากจะลดอุบัติเหตุทางถนนให้ได้มากที่สุด แล้วก็เกิดผลสัมฤทธิ์มากที่สุดค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ Health Connect วันนี้สวัสดีค่ะ